It might seem crazy what I'm about to say.
สวัสดีค่ะชื่อนิกค่ะ
สวัสดีครับโต้งครับ
I'm a hot air balloon that could go
ที่บ้านครับ เป็นเพื่อนกับน้อง ก็มาเล่นบ้านบ่อยแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนน้องและอายุยังห่างกันเกินไป
ก็เจอกันค่ะก็อยู่บ้านนี่แหละค่ะ ก็ไปกับเอมค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราก็เหมือนแบบเขาก็แบบ <laughs> เหมือนแบบก็ไม่ค่อยชอบกลุ่มเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากลุ่มเราก็เป็นก็เงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยชอบกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเจอหน้าก็สวัสดีก็เสร็จค่ะก็ต่างคนต่างอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะอาจจะแอบชอบเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในตอนนั้นอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ก็เป็นธรรมดานะครับ นักร้องโรงเรียนเนาะ
อืม
หน้าตาก็ไม่ใช่ขี้เหร่ไม่ได้จับฉลากมาครับตรงนี้ก็โอ้ช่วงนั้นคนจีบเขาก็เยอะเยอะนะครับ
ไม่ไม่แต่ตอนนั้นฟันเหยินนะ
คนจีบ อ๋อแต่ตอนนั้นคนจีบนะคนจีบมีคนจีบเจ็ดแปดคนนะถามว่ามีใครเป็นแฟนไหมไม่มีไม่มีแฟน
ตอนนั้นฟันเหยิน <laughs> อ๋อไม่มีแฟน
ใช่ไหมอ๋อแต่เข้าใจเขาว่าเขาก็ไม่ได้เลือกใครเราห้ามคนที่เขามาชอบไม่ได้เนาะถูกปะล่ะคนชอบเราน่ะดีดีกว่าคนเกลียด
Can't nothing bring me down.
จุดที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกรอบ spark กันอีกรอบหนึ่งก็งานพรอม
อืม
จริงปะก็เพราะว่าเอมน้องสาวผมอะต้องไปงานแต่มี concept อยู่ว่าต้องมีคู่ซึ่งเอมมีคู่หมดแล้ววันนั้นน่ะนิกยังไม่มีคู่แล้วพอดีผมเป็นช่างภาพด้วยก็เลยขอนิกเขาไปเป็นคู่เขาได้ไหมนิกว่า
ไปได้แต่จ่ายตังค์เอง
<laughs>
<laughs> อ้าวเหรอจีบเราตอนนั้นนะ <laughs>
ก็รู้สึกดีรู้สึกดีด้วยก็เลยชวนไปวิ่งไปว่ายน้ำไปออกกำลังกายชวนไปกินข้าวดูหนังนี่ไม่ได้ดูเพราะว่าไม่มีโรงหนังตรงนี้เนาะ
ใช่
แต่พอจากนั้นก็น้องเขาก็เริ่มขึ้นมหาลัยไปก็แต่ก็เที่ยวไปหาบ่อยๆเอาเหมือนกันส่วนนี้จนรู้สึกว่ามีความรู้สึกผูกพันรักกันขึ้นมาจากลึกๆข้างในมากกว่าโดยที่ไม่ได้ขอว่าเป็นแฟนเลย
อืม
เนาะจริงป่ะ
The love is too high to
วันนั้น
เข้าใจไหม
ทะเลาะกัน
อ๋อ
ทะเลาะกันแล้วเขาปิดเครื่องใส่ผมเลย ปิดเครื่องเสร็จปุ๊บผมก็เอ๊ะ ทำยังไงดีเนาะเพราะรู้สึกว่า ลึกๆในใจแล้วมันรู้สึกว่าเขาปิดเครื่องแล้วหายไปเงี้ยเรารู้สึกไม่ค่อยดี ก็เลยรีบนอนแต่หัวค่ำเลยวันนั้นรีบนอนเลย นอนเสร็จขึ้นไปรถอะไปหาเราอยู่สารคามอะขึ้นรถไปหาอยู่สารคาม ถึงนู่นก็ประมาณเจ็ดแปดโมงเช้าได้ ไปเคาะประตูห้อง ก๊อกก๊อกก๊อก <laughs> เขาอะ เดินมาเปิดประตู เปิดเสร็จปุ๊บ มองหน้าแป๊บนึง ขยี้ตา <laughs> ปิดประตูผมยืนหน้าห้องปิดประตูปิดเสร็จปุ๊บเปิดมาใหม่อีกรอบ มาได้ไงถามอยู่แค่เนี้ย <laughs> ผมก็เลยเอ้า ก็นั่งรถมาตัวจะมาได้ไงหลังนั้นมาเราก็ ก็รู้สึกว่า มีอะไรผมก็ต้อง ยอมเขาต้องง้อเขาเพราะว่า เขาก็เหมือนคน ที่ ผมขาดเขาไม่ได้ตรงส่วนนี้รู้สึกลึกๆว่า
นี่ <laughs>
เขาก็มีความสำคัญกับผมเหมือนกันว่าผมไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิตผมตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะ คนรักกันได้หรือมั้งครับตรงนั้น ผมก็เลยพยายามที่จะ ไม่ยอมให้เขา เสียใจไม่อยากให้เขาเหนื่อย พยายามดูแลเขาในทุกๆเรื่อง อย่าร้องไห้ร้องไห้ <laughs> เขาอยากได้อะไรผมก็พยายาม
ตัวเองนั่นแหละ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง
ตามใจเขาทุกอย่าง พยายาม
เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง
หามาให้แต่สิ่งไหนที่มัน ที่ผมหาไม่ได้ผมก็
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา
จะพูดกับเขาด้วยเหตุผลมากกว่าจากที่เขา ตอนนี้คบกันแรกๆเขาไม่ค่อย
เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็ง
พูดง่ายๆว่าเขาไม่ค่อยมีเหตุผลเขาไม่ค่อยฟัง
เหมือนคนกำลังมีรัก
แต่หลังคบกันมาเขาก็โตขึ้นเขาก็
เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก
พูด ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างด้วยเหตุและผล
เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย
ทำให้ผมกับเขาก็ มาอยู่ในจุดนี้ได้
เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน
เขาเป็นคนที่
ที่ฉัน
น่ารักอะค่ะแบบ
นั้นได้มาพบ
ดูแลเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าเออเป็นผู้ชายที่แบบ
กับเธอ
ไม่มี ใครทำให้เราแบบนี้นะอะไรอย่างงี้
ชีวิตฉันจึงได้เจอ
ขอบคุณมาก รักค่ะรัก
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ
ร้องไห้แล้ว
ไม่รู้ทำอย่างไร
โอ้ย
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน
<laughs> เป็นไรเนี่ย
จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร